สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายมีแอปใหม่ค่ะเป็นแอปสแกนผีนะคะเราจะออกไปตามหาผีกันชิคกี้พายไม่เชื่อหรอกว่าแอปเนี้ยมันจะจริงแต่ว่าอย่าลบหลู่เราต้องพิสูจน์เท่านั้นค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายรีบไปกดติดตามตรงนี้นะคะอย่าลืมกดกริ่งด้วยนะคะเวลาชิคกี้พายมีวิดีโอสนุกสนุกจะได้แจ้งเตือนคุณตอนนี้นะชิคกี้พายจะไม่ได้อยู่แถวบ้านนะคะดูรอบๆบ้านชิคกี้พายค่ะ มืดหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ที่ที่มันน่ากลัวค่ะ กลัวนะคะทุกคนพร้อมที่จะไปกับชิคกี้พายหรือยังไปค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะพวกเราพร้อมแล้วนะคะโอเคชิคกี้พายจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะที่แรกชิคกี้พายยังไม่รู้เลยว่าที่ไหนนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะขับรถรอบเมืองเชียงใหม่เนี่ยค่ะแต่ที่แน่ๆมีโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตึกร้างๆค่ะไป
โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาอยู่ที่สถานีขนส่ง นะคะแต่ว่าชิคกี้พายไม่ได้เข้าไปในขนส่งนะคะชิคกี้พายอยู่ที่ตึกร้างค่ะทุกคนดูด้านโน้นค่ะเห็นไหมคะเป็นตึกร้างที่มันยังสร้างไม่เสร็จนะคะลองเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะด้านนี้ตอนนี้นะคะมันดึกมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคนค่ะตอนนี้แต่ว่าชิคกี้พายเห็นไฟนะคะ ด้านนี้นะคะ เฮ้ย ชิคกี้พายเห็นแล้วนี่เฮ้ยทำไมอยู่ตรงนี้อะ Why you here ชิคกี้พายจะถาม Why you here เห็นไหมคะเห็นไหม มันมีแต่โครงกระดูกอะขนชิคกี้พายลุกอะทุกคนเห็นไหมคะชิคกี้พายปวดหลังอะสงสัยเขาจะเป็นเจ้าที่ตรงนี้อะขอโทษด้วยสุมาด้วยนะคะปวดหลังตรงนี้อะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ ชิคกี้พายไม่ได้ปวดนะแบบมันหนักมากอะ ไปที่อื่นต่อนะคะที่เนี่ยเรารู้ว่ามันมีนะคะทุกคนโอเค ตอนนี้ชิคกี้พายอยู่ใน arcade นะคะดูกันตรงนี้ว่าข้างใน arcade เนี่ย มีหรือเปล่านะคะมันเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นสั่นไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนนะคะใครที่กลัวเรื่องแบบนี้นะคะอย่าปิดไฟนะคะดูกับพ่อกับแม่นะคะมันเหมือนจะวิ่งผ่านไปผ่านมาบางทีก็จับได้เร็วมากอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวนะคะชิคกี้พายจะถามว่า Who are you คุณคือใครตอนนี้เขากำลังจะตอบชิคกี้พายนะคะ เขาบอกให้เราไปอ่ะ ชิคกี้พายจะถามว่าทำไมเขาต้องให้ชิคกี้พายหนีออกไปจากที่นี่ทำไมก็เขาไม่ยอมตอบอ่ะทุกคนคะชิคกี้พายเริ่มเชื่อแอปนี้แล้วนะคะชิคกี้พายรู้สึกคอแห้งมากค่ะชิคกี้พายไปดื่มน้ำของชิคกี้พายก่อนนะคะ ค่ะชิคกี้พายเพิ่งดื่มน้ำไปนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะชิคกี้พายแบบรู้สึกหิวน้ำตลอดเวลา เดี๋ยวชิคกี้พายแบ่งน้ำให้เขากินดีกว่าโอเคเผื่อเขามากินอยากให้เขามากินนะคะ เฮ้ยทุกคนที่นี่มีเยอะมากชิคกี้พายเจอคนนี้อีกแล้วทุกคนเห็นไหมมันยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ทุกคนคะชิคกี้พายเจออีกแล้วอ่ะ Oh my god ทุกคนคะ ชิคกี้พายขอพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะชิคกี้พายกลัวมากค่ะโอเคตรงนี้ดีหน่อยนะคะเพราะว่ามีไฟเยอะตอนนี้ชิคกี้พายโอเคแล้วเดี๋ยวเราเดินรอบๆนั้นดีกว่าทุกคนไปกับชิคกี้พายนะเฮ้ยเขายังอยู่ที่เดิมอ่ะตัวนี้สูงมากน่าจะเป็นเปรตอะทุกคนเดี๋ยวชิคกี้พายจะถามเขาว่า เขาต้องการอะไรนะคะหายอะเฮ้ยมันหายไปแล้วอะทุกคนคะสงสัยเขาอยากได้บุญจากชิคกี้พายอะเดินไปด้านโน้นค่ะเฮ้ย ทุกคนเห็นนี่ไหมคะมันเบลอมากอะชิคกี้พายไม่เห็นหัวมันอะน่าจะเป็นผีหัวขาด เฮ้ยมันหายอีกแล้วอะทุกคนคะตอนนี้หัวใจชิคกี้พายเต้นแบบตุบตับตุบตับตุบตับเดี๋ยวเราเดินไปที่ต้นไทรใหญ่ๆนั่นนะคะ เขาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะชิคกี้พายถามเขาว่า เขาต้องการอะไรนะคะเขาไม่ยอมตอบชิคกี้พายอ่ะเมื่อกี้เขาบอกให้ชิคกี้พาย leave now leave now คือให้ชิคกี้พายไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หรือว่าเขาจะโกรธชิคกี้พายเฮ้ย ทุกคนคะชิคกี้พายว่าเรากลับกันดีกว่าไปค่ะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่แถวประตูท่าแพนะคะชิคกี้พายอยู่หลังโรงแรมนะคะซอยนี้นะคะกลางคืนนะคะจะเป็นซอยที่เปลี่ยวมากทุกคนจะเห็นภาพ paint ที่อยู่ตรงฝาผนังนี่ค่ะซอยตรงโน้นนะคะจะเป็นซอยหลังวัดชิคกี้พายจะสแกนตรงนี้ว่าในซอยมีหรือเปล่านะคะแล้วชิคกี้พายจะเดินไปสุดซอยนะคะทุกคน เขาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะทุกคนคะคนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นมัมมี่อ่ะ หายไปเลยอ่ะโผล่แป๊บเดียวแล้วหายเลยอ่ะทุกคนคะแสดงว่าคน อะไม่ชอบให้ชิคกี้พายรบกวนไปเราไปกันดีกว่า ทุกคนคะชิคกี้พายวิ่งหนีมาจากซอยโน้นมานะคะโอเค ชิคกี้พายสั่นมากเดี๋ยวชิคกี้พายยังมีอีกที่หนึ่งนะคะที่เราจะต้องพิสูจน์กันให้เห็นกันแบบจริงๆจังๆนะคะทุกคนคะตอนนี้ ที่สุดท้ายของเราก็คือที่โรงพยาบาลนะคะไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าใครที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะชิคกี้พายก็จะเดินแถวๆนี้ก่อนนะคะทุกคนจะเห็นว่าด้านโน้นนะคะเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นที่จอดรถของโรงพยาบาลค่ะเดี๋ยวชิคกี้พายไปด้านนี้นะคะเฮ้ย เขาถามว่า ask a question อะชิคกี้พายจะถามว่าอะไรดีอะ What's your name ชื่ออะไรเดี๋ยวชิคกี้พายจะถามว่าเขาชื่ออะไรนะคะอุ้ยหายอะอุ้ยโอเคเราเดินต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Where are you เฮ้ย เขาไปแล้วนะคะ he's lost โอเคไปค่ะเดินต่อไปนะคะโอเคค่ะ ทุกคนคะชิคกี้พายสั่นมากเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยน่า Oh my god ไปต่อค่ะด้านหลังเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหลังเนาะนะคะ เอาให้มันแน่มันนอนเลยค่ะ Signal lost นะคะ ตรงนี้อะเห็นไหมคะเฮ้ยต้นไม้อะเขายืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ชิคกี้พายขนลุกอะโอ้ยโอ้ยทำไมยืนอยู่ตรงนี้แล้วชิคกี้พายไม่จับมันไม่ได้อะเดี๋ยวชิคกี้พายจะเดินไป อีกด้านหนึ่งนะคะที่มีต้นไม้ใหญ่ๆโอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกลับมาที่เดิมเมื่อกี้ค่ะตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยนะคะนอกจากนี่ค่ะโรงไก่ทอดเก่าๆนะคะแล้วก็เป็นตึกร้างนะคะเห็นไหมคะทุกคนเห็นมอไซค์น่ากลัวมากค่ะแต่ว่าตอนนี้ชิคกี้พายสแกนแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะเมื่อกี้อะชิคกี้พายรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบ ชิคกี้พายได้กลิ่นอะไรบางอย่างอะมันเหมือนกลิ่นคลอรีนแล้วก็มันจะเหม็นนิดนึงอะ ทุกคนคะเราลองเดินไปด้านโน้นนะคะ ที่มีรถอุบัติเหตุฉุกเฉินดูว่ามันจะมีไหม ชิคกี้พายแค่อยากรู้ว่ามีชิคกี้พายได้ยินเหมือนเสียงเดินตามชิคกี้พายอะ เป็นลุงยานโอ้ my god ลุงยานโอ้ยเดินต่อไปค่ะทุกคนค่ะเดินต่อไปนะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ ไม่มีนะคะ โอเค ไป เดินไปด้านโน้นนะคะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมมันอยู่ตรงท้ายกระบะเนี่ยมันเหมือนคนเดิมเลยอะสงสัยมันต้องการอะไรจากชิคกี้พายนะคะทุกคนค่ะเฮ้ยหายไปเลยอะเฮ้ยมันหายไปอะเข้าไปแล้วอะทุกคนคะตอนนี้ชิพายสั่นมากชิพายรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกอะชิพายรู้สึกว่ามีคนมาเตะขาชิคกี้พายอะเมื่อกี้อะอุ้ยดูค่ะอุ้ยมันมี ทุกคนคะเลือดชิคกี้พายไหลอะมันวิวทันทีทันใดอะพร้อมๆกับที่เมื่อกี้มันหายไปเลยนะคะโอ้ my god มันเหมือนกับเป็นแผลอะทุกคนคะชิคกี้พายขอกลับไปนั่งในรถก่อนนะคะ ชิคกี้พายไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าตอนนี้นะคะทุกคนคะ เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะถ้าใครที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะนี่ไหมคะชิพายเห็นมันอยู่ข้างๆรถเก๋งอะแต่พอชิพายจับอะชิพายรู้สึกว่ามีคนมาเตะขาชิพายอะนี่ค่ะมันเป็นแผลอะ ใครที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะชิพายไม่กล้าเล่นต่อแล้วนะคะคอชิพายแห้งหมดเลยแล้วชิพายรู้สึกร้อนผิดปกติอะโอเคไปกลับบ้านกลับบ้าน